สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะเนี่ยนะคะ ก็ ถึงกระเท้าเสเอวดูเลยนะคะ คุมงานเองนะคะ
<laughs> เจ้าของบ้านนะ FC
ไม่รู้จะตั้งชื่อคลิปอะไรแล้ว
<laughs>
นินทาตลอดเลยอะ เผลอไม่ได้อะ
แซวเจ้าของบ้านนะพี่เฟื่องแอบแซวเจ้าของบ้านนะ FC อ่ะ
<laughs> ต้องใส่แว่นตาคุมงาน โอ้ทำไมมันร้อนระอุแบบนี้เนาะ
ร้อนที่ไหน ร่มแล้วนี่ ร้อนที่ไหนดูบรรยากาศนี่
ร้อนอยู่
ร้อน
ลมเอ้ยมาหน่อย
มันเข้ากันหรือเปล่า
อ๋อถ้าบอกว่าไม่มีลมนี่ก็จะพอยังว่าอยู่นะ
รับได้ปะ ถ้านี่ไปนี่มันอยู่ว่าทอกันเหรอวะ
มันไม่มีลมเลย
แอดไอก็พักดื่มน้ำก่อนนะฮะ
อะไรจะบอกว่าน่ะ สมคูณสาม สามคู่
ฮะ
สามคู่
สามคู่บ่
มาแล้วจิโกจิโกมาแล้วนะได้ยินมาสามคู่
やるしかない
สามคู่ สามคู่ใช้ทรายกี่เท่าไหร่
ใส่ก็สามคู่นั่นแหละครับ
เอาแล้ว
<laughs> ใส่สามคู่
เอาแค่ทรายสามคู่
วิศวะกะเอานะ
เฮ้ย
ทรายสามกระป๋องนะครับ
โอ้โห เต็มเลย อันนี้ไม่ได้ฉาบใช่ไหมฮะเท
เฮ้ยมัน
ฉาบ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 
พื้นอย่างเดียว
ต้องร่อนเด้
ฮะ
ต้องร่อนก่อนเด้
ฉาบฉาบ
ขาเจ้าดิ
เขา
จะว่าหละ
ทำตรงบันไดไม่ใช่เหรอครับ
ได้ตัดตัวนี้ใส่ขา
ใส่ตัวนี้ก่อนดับแรก
เรามาขา เจ้าลองบอกว่าใส่ฉาบมาดูมันได้ระดับบ่ เอาเล็กสอง ตัน
นี่ป่ะ
ครับ
ว่าเล็กสอง จากคุณมาหาที่นะ
นะคะของการเททรายร่อนทรายนะคะ
ที่ไหนลง ระดับลงที่
ครับ
เบิ่งระดับ
พ่อบอก
บ่ได้บ่
เฮ้ยสามคู่นะ
ก็คือว่าทั้ง
เดี๋ยว
คุณมันสิเอียง
เอียงก็บอก
เอียงก็เอียงวะเอารถ
มันบ่มีเหล็ก
เออมันน่าจะได้อยู่เพราะผสมปูนไปอยู่เนาะ
ใหญ่
ใช่
ผสมปูนไปมันก็จะได้อยู่ข้อเหลือนิดหนึ่ง นะก็จะได้สามครุนะ
เอาว่าทั้งหมด
นี่บ่มีหยัง ไม่เว้ย
แต่ต้องบอกเนาะ
โอ้เมื่อกี้เรายังบอกว่าร่มอยู่เลยนะ ตอนนี้แดดเปรี้ยงมาแล้ว
โอ้แจ๋วดีตรงนี้เลย ตรงนี้แหละ
โอ้แป๊บเดียวก็จะได้เป็นระเบียงแล้วนะคะโอ้ยเร็วมากเลย
ตอนนี้นะคะน้องจิโกทำการร่อนทรายแล้วนะคะ
เอ้าคุณลุงต้นนั่น โอ้แอบส่องคุณลุงคุณลุงมาแล้ว นู่น
ฮะ
นี
แอ่
คุณลุงมาแล้ว
น ไม่ใช่พี่เจออีกแล้วบอใช่ไหม
ลงแล้ว ไม่รู้ครับด้านหลังแต่ถ้าไม่มีก็น่าจะใช่เหมือนกันฮะ
เนี่ยไม่มีเลยอ่ะ
เหมือนกัน
ไม่มันออกมาปรืดแบบนี้หมดเลยอ่ะ
เดียวกันบ่แม่นดอก
อืม
ตายแล้วเพิ่งปล่อยคลิปไปเมื่อกี้เองอุ้ย
โอ้ยไม่พอมั้ง
พอไหม
เดี๋ยวไปเอามา
ไม่เอาปูนผสมไปเดี๋ยวมันเผื่อมันถึงเด้ เออ
โอ้
ไปเรื่อยๆไปข้างหน้า
นะคะระเบียงนะคะก็เริ่มนะคะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะตอนนี้
โอ้จิโกไม่ใช่
นี่
โอ้อย่าเพิ่งเป็นเด้อขอให้ปล่อยคลิปหมดก่อนเด้อ
นี่ค่ะ
แป๊บนึง ปวดขา
มันพอไหมน่ะจิโก
แอดชิดนะคะกับแอดไนนะก็กำลังทำระเบียงกันอยู่นะ FC ทุกท่านนะ
มันพอไหมน่ะ
อ๋อ เนี่ย
เนี่ยนะคะก็อ่ะ
ไวเสร็จแล้วนะแป๊บเดียว ไวมาก
ตอนนี้ก็ต่อระเบียงมานะคะ
ก็จะได้ใช้ระเบียงแล้วนะคะ
นี่แอดชิดกับ
ส่วนคุณลุงก็มาแล้วนะ FC
นายนะคะ อ้าวลุงเดินตรวจตราดูนาแล้ว
นี่นะคะ นี่ตรวจตราดูข้าวแล้วตอนนี้ นะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากผลิตภัณฑ์ TP Coffee TP Skin ด้วยนะคะ อย่าลืมสั่งซื้อในนามช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ <laughs> เหมือนเลยเหมือนเลย
<laughs> ปองแปงปองแปงปองแปง
เหมือนเหมือนเหมือน
<laughs>
<laughs>
พอไหมน่ะแอน
ฮะ
จิโกพอเหรอ
เดี๋ยวเอาปูนใส่ด้วยไง เอาปูนใส่ด้วยเดี๋ยวรอดูสาม
คุณอันนี้นะครับนี่
เออปูนนี่แหละเดี๋ยวเอากล้องแอดไนออกก่อนแป๊บนึง
มาเอากล้องแอนมา
โอ้ 9 นาทีละ
เออ เออลงเลยแอดไนปิดคลิปเร็ว
ลงเลย
สวัสดีครับ
ฝากไว้เท่านี้ละ
เออ
ไปเลย เดี๋ยว มันได้ระดับอยู่ตรงเอ้ามันก็เป็นนั่นนะ แก้ชักไว้ด้วยนะ
นี่นะคะตอนนี้น้องจิโกก็ทำการ แกะปูนแล้วนะคะจะ
เมเรียกด่วน
น้ำนี่ยังใส่ได้อยู่
เทปูนนะคะ
เอ้าน้ำอยู่ไหนล่ะ
เมเรียกด่วน
ตักน้ำในถังนั่นแหละแอน
มันเบียดอยู่ไหม มันเบียดอยู่ไหม
ใส่แว่นตาบ่อ่ะนายพอดีนะ
บ่ใส่
นี่นะคะก็ 3ครุ
เออไหม่
มื่นตาเชื่อมเลย
นะคะ FC ปูนนะคะ
อ่ะเดี๋ยวอันนี้ก็เตรียมไว้น้ำแค่นี้น่าจะได้อยู่ เพราะว่าเดี๋ยวมันกลัวมันแฉะเนาะ
ใช่
ระวังไหเบิดคืนเด้อ
เรียกนะ ผมบอกแล้วว่าไม่ไปคือ ถ้าผมบอกแล้วไม่ไปก็คือ
ก็แล้วแต่ ผมช่วยอะไรไม่ได้นะครับ
<laughs> ต้องประเภทแบบนั้นน่ะย้อมผ้าน่ะย้อมผ้าน่ะแอน ย้อมผ้าน่ะ
โอ้เมื่อกี้
<laughs> น้องจิโกเคาะเมื่อกี้ไง
เสียงดังเลย
ใช่ น้องจิโกเคาะเสียงดังเมื่อกี้
เลย
พอไหมครับนี่
พอแล้วลองดูก่อน
น่าจะได้อยู่ ได้อยู่เพราะดวงมันเก่าแล้วน่าจะได้สามครุ
ตั้งนานยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ก็ฟัดหน้ากับผิวนา
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
เลือกตั้งนานยังไม่เสร็จ
อาทิตย์ ต่อระเบียงเลย
ก็แค่นี้กันแค่เดียว
ระเบียงใหม่ เป็นทางยางไป
พอ เดี๋ยวเร็วเกิน
เดี๋ยวจะเหมือน
เดี๋ยวเร็วเกินเดี๋ยวเหมือนช่างพงเมื่อเช้า
พี่โกพี่ว่ายัง
ยังไม่พอเหรอ
ยัง เออเดี๋ยวจะได้เอาตัวนั้นมารวมด้วย แต่ผสมนี้ก่อน
ข้างในนะ
แต่ทีละน้อยก่อน
ความสามารถของนายโพธิ
โอ้ปิดรูได้แล้ว
เรียกเด้อครับผมบอกให้แล้วนะ
ไปแล้วเหรอ
ถ้าไม่มาแย่งฉันจะไปตาม
นี่นะคะก็ทำการผสมปูนนะคะ ทางนู้นก็
แล้วแม่จะไหนไปเลย
ทำระเบียงนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืม TP Coffee TP Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ
โหนะครับ